ลองเข้าไปปลุกรถพ่อน้องทาร์ซาน
ท่านพ่อของข้าไม่อยู่หรอกจ้า
เอ้ย น้ำมูแซดหรอวะ
ไปหาของ
ฮะ
แกไม่คุยกันแฟงเลยนะไม่รู้เป็นพ่อทราย
นี่แหละทุกคนนะเขาเรียก สุรานะฮะมันไม่ดีเลย
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยเฮ้ยถอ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 ย มันค้างเว้ยมันค้าง เฮ้ย
เฮ้ยมันข้าง
มันค้างมันไม่ได้เมาเหล้า
น้องถือมีด
มันไม่ได้เมาเหล้าเนี่ย
น้องทาซานกลัวพ่อทำไมเนี่ย
เออเหมือนกับว่า
น้องทาซานหนีไกลกว่าคนอื่นนี่
มันไม่ได้ข้างมันไม่ได้เมาเหล้าหรือว่าผี มันมีโดนวิชาโดนของบ้าแบบนั้น
ครั้งหรือเปล่า เฮ้ยดีนะเมื่อกี้
เกือบ
ดีนะผมหลบทันอ่ะไม่งั้นละเสร็จเลยอ่ะ
ใช่
น้องนวลเนี่ยวิ่งซะไม่มีเบรกเลยอ่ะ
ใช่และนี่เราก็เข้าใกล้ไม่ได้แล้วแฟง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องอยู่ห่าง
น้องทาซานพ่อ
ทำไมเขาเป็นแบบนี้จ๊ะ
เป็นไรเปล่า
น่ากลัวจังเลย
ไม่รู้
ทาซานล้มโอ้ยครั้งนี้วะเนี่ย
ข้าง นี่ครับน้องซันเอางี้ต้องถอยเดินถอยก่อนดีกว่าแฟง
ไม่ได้เลยเข้าไม่ได้เลยครั้ง
เข้าไม่ได้เลย ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับก็ถ้าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับก็ ในวันนี้นะครับผมจะมาเที่ยวหาตาลุงกับลูกสาวเขานะครับซึ่งในวันนี้ผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับซึ่งมีมิสเตอร์แฟงมาเป็นเพื่อนผมด้วยนะครับนี่นะครับ
ก็สวัสดีด้วยนะครับพี่ก็วันนี้ก็เมื่อวานเนี่ยคือผมมารอบหนึ่งแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมพาน้องทาซานมาป่วน
ใช่ อืม
แล้ววันนี้เนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่น้องทาซานจะไม่มาคือน้องทาซานบอกว่าอยากมาอีกแล้ว
อืม
น้องทาซานพี่พี่แฟรงค์ถามหน่อยอยากมาทำไม อยากมาทำไม
มา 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 มาเที่ยว
มาเที่ยว
มาเที่ยวหาตาลุงแล้วนะ
ตาลุงแกบอกว่าแกไม่อยากเจอเองแล้วด้วย
อืมก็เบื่อแล้ว
ตาลุงแกบอกแกแกเจอน้องทาซานครั้งเดียวแก แกเข็ดเลยฮะ
อืม
ไม่มีใครกล้าดึงหนวดตาลุงเลยนะมีแต่น้องทาซานคนเดียวเท่านั้นทุกคนนะ
ก็
ทาซานของแท้
ก็น้องทาซานผมไม่รู้ว่าจะมากวนตาลุงอีกหรือเปล่านะครับเพราะผมดูจากคลิปมิสเตอร์แฟงเมื่อวานนะครับพอเห็นแล้ว น้องทาซานดื้อมากเลยเหมือนแกล้งตาลุงใช่ไหมแฟง
โอ้โหสารพัดอ่ะ
อืม เอาอย่างงี้ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเที่ยวหาตาลุงกันนะ
ไป
ไปไปครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ไปแฟงซึ่งตอนนี้น้องทาซานก็ได้เดินนำหน้าเราทั้งสองคนไปแล้วนะครับ
เฮ้ย มีเสียงคนคุยกันด้วย
ใช่ใช่
แสดงว่าตาลุงแกกลับมาแล้วเชน
ไปอย่างนั้นเราเข้าไปดูดีกว่าเดี๋ยวเจอน้องทาซานตาลุงแกปวดหัวแน่
เดี๋ยว
ตามมาแล้ว
เดี๋ยวเจอน้องทาซานแน่นอนเลย
<laughs>
มีอะไรที่เหนือโพวะ
นี่นะครับซึ่งเราก็มาบ้านลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
ไม่ใช่ตาลุงแน่ๆเราไปทำ นั่งจานก่อนดีกว่า
ทาซานใครอ่ะ
ทาทานใคร
เฮ้ย
ใครอ่ะ
พ่อน้องทาซานนี่ว่ะ
ใช่
เอาแล้วมาทำอะไรที่เนี่ย
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเขามาหาพ่อข้าจ้ะ
อ๋อมาหาพ่อ
จังหวะเจอพ่อน้องทาซานพอดีนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนซึ่งตอนนี้น้อง
เฮ้ยพ่อน้องทาซานเป็นไรอ่ะร้องเหมือนเสียงเก้งเสียงกวางไปได้
ใช่ อืม เขาเป็นไรเนี่ย
อ๋อ
โดน สงสัยเป็นลูกศิษย์ของตาลุงแน่ๆเลย
แสดงว่าน่าจะเป็นลูกศิษย์ของตาลุงแน่ๆว่าแล้วทำไมเปลี่ยนไปรอบที่แล้วผมไปถ่ายคลิปก็
ใช่ อืม
แกก็เปลี่ยนไปเหมือนจะจำผมได้นะคุยกับผมดีนะสุดท้ายจะเอาไม้ไล่ตีผมอีก
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย ดูดิครับพี่ซีคน เขาจำน้องทาซานไม่ได้นะ แฟงระวังตัวนะ ซึ่ง เอาแล้วพ่อเจ้าไปไหนอ่ะกับพี่สาวเขา
ข้าก็ไม่รู้จ้ะ ข้ามาก็ไม่เจอท่านพ่อเลย
พ่อครับ ไม่รู้ว่าเป็นไรพ่อยังไม่กลับมาใช่ไหม
ยังจ้ะ
อืม ไม่รู้เขาเป็นอะไรพี่เชน
อืม
สงสัยเขาหิวน้ำเปล่า
หิวน้ำเปล่า น้องทาซานก็ลองไปคุยกับพ่อดูดู
คุยไม่รู้เรื่อง
พ่อคุยไม่รู้เรื่องเหรอ
เขาเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เฮ้ยพี่เชน
เฮ้ย
อันนี้เป็นน้ำมนต์ของตาลุงไว้เนี่ย
ใช่
ที่อยู่ในหม้อแล้วทำไมพ่อแกเป็นไรอ่ะ
อืม เฮ้ย น้องทาซานระวังนะ
เป็นไรอ่ะ
ดูดิครับ
ทาซานพ่อเป็นไรอ่ะ
พ่อเป็นไร ทาซานลองคุยกับพ่อดีๆดิ
โอ้แสดงว่าแกจะมารักษาอาการแกตาลุงหรือเปล่า
ใช่เพราะแกรักษากับอาจารย์ดุรอบหนึ่งยังไม่ดีขึ้นมั้งสงสัยใช่ไหม
เฮ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์ตาลุงแกได้เรื่องว่ะ
ใช่ใช่
ไม่แน่นะอาจจะโดนของ
ใช่
ไม่งั้นก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมา
เมาใช่
ไม่แน่ใจอ่ะ
มีสองอย่างไง ดูดิครับร้อง
อันนี้น้ำมนต์ตาลุงแกนะ
อืม
นี่น้ำ
เอาแล้วเขามาเขามามาอยู่นี่นานยัง
มาอยู่นานแล้วจ้ะ
อ๋อหลังจากที่พ่อเจ้ากับพี่สาวเจ้าไปหาของป่าก็เขาก็มาเหรอ
ตั้งแต่ข้ามาข้าก็เจอเขาแล้วจ้ะ
พี่ดีน
อืม
โอ้เงียบไปเลยด้วย
เงียบเลยน่าจะโดนน้ำมนต์ของตาลุงอ่ะ
แสดงว่าแกมารอรักษา
ใช่
คือตอนที่น้องนวลมานี่คือเจอเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ๋อ
เขาร้องโหยหวนดังมากเลยจ้ะ
แล้วพี่จันไปไหนล่ะจ๊ะ
พี่จันข้าไปเอ่อเก็บของป่าจ้ะ
เก็บของป่ากับพ่อ
อืม
อืม
แต่ต้องรอพ่อก่อน
ตั้งกล้องก่อนนะพีเอฟซีทุกคนเดี๋ยวขอตั้งกล้อง
ทาตานไม่ได้เจอพ่อนานแล้วไม่ใช่เหรอ อืม
พ่อเป็นอะไรไม่รู้
คือตอนนี้น้องเดี๋ยวให้น้องลาซานนั่งข้างพ่อเขาดีกว่าเนาะ
ใช่
เพื่อพ่อเขาจะสติดีขึ้นหน่อย น้องลาซานลองเข้าไปกอดพ่อดูดูลองเข้าไปคุยกับพ่อดู
พ่อเปี้ย
นี่นะครับพ่อน้อง
พ่อมึงนอน
พ่อไม่ได้ง่วงนอนพ่อเจ็บป่วยอะไรหรือเปล่า
ใช่
เพราะวันนั้นน่ะตาดูแกเอาอาจารย์คนหนึ่งไปรักษาแสดงว่าอาการไม่น่าจะดีขึ้นอ่ะ
ใช่ไง
ถ้าอาการแกดีขึ้นแกไม่มาหาตาลุงหรอก
อืม
แสดงว่าแกน่าจะมีอะไรกับตาลุงแน่ๆผมว่านะ
น่าจะเป็นลูกศิษย์เขาหรือเปล่า
ไม่งั้นลูกศิษย์ก็น่าจะเป็นมารับของมารับอะไร
อืม
มาหาวิชาคมใส่ตัวหรือเปล่า
ใช่
แล้วน้องนวลไม่กลัวเหรอ
ข้ากลัวอยู่จ้ะแต่ข้าไม่รู้ว่าจะไปไหน เพราะแถวนี้ก็มีแต่ป่า
อืม
อ๋อแต่เขาไม่ตื่นใช่ไหมเขาก็หลับอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อืม
น้องทานลองขยับพ่อดูดู
อาจารย์
พ่อนอน
แสดงว่าพ่อน่าจะหลับ
ใช่
พ่อม่วงนอนมั้ย
ไม่รู้ว่าพ่อง่วงนอนหรือเปล่าพี่แฟรงก์ก็ไม่แน่ใจทาซาน
ไม่ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆด้วยใช่ป่ะ
เอในในถังนั้นเป็นน้ำมนต์ของพ่อใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอ้
ไม่งั้นก็พ่อมาแล้ว
ไม่งั้นก็พ่อเมาเหล้าน้องทาซานบอก
<laughs>
ใช่เหรอทาซาน
ใช่
แล้วพ่อจะไปหาเหล้าที่ไหนล่ะในป่าแบบนี้
ใช่ในป่านี้
ไม่รู้
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไร
คลั่งนี่ว่ะ
ใช่
เขาคลั่งหรือเปล่า
เป็นไรเนี่ยแฟงน้องซันน้องนวลระวังตัวนะ
เขาคลั่งหรือเปล่า
พ่อเป็นไร
น้องนวลออกมา
ออกมาออกมาห่างๆก่อน
ถ้าเป็นกลางคืนนี้น้องนวลไม่น่าออกมาหรอก
ใช่
พ่อเป็นไรอ่ะพ่อมึงนอนเหรอ
ลองไปจับพ่อดิลองไปจับพ่อดิ
ไม่ได้
ทาซานเข้าไปเลยพี่แฟงไม่กล้าหรอก
เดี๋ยว
นั่นพ่อทาซานทาซานไม่เข้าก็แล้วแต่เลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆ
อันนี้พ่อน้องทาซานนะ
นี่
อ๋อพี่เชน
ว่า
ผมว่าอาการนี้น่าจะเมาเหล้าด้วยอ่ะ
อืม
ผมดูทรงแล้วปกติพ่อน้องทาซานนี่คือจะพูดนะต่อให้โดนของอะไรก็เถอะ
ใช่ นี่ไม่พูดเลย
อาการนี้น่าจะผีสุราแล้วล่ะ
พี่อยู่ยาพี่อยู่ยา
น้องทาซานลองไปใกล้ๆดู
โอ้พี่มาแล้ว
ไม่เป็นไรถ้าเมาเหล้าก็คงคงไม่เป็นไรหรอกเขาคงไม่ทำร้ายน้องทาซานหรอกเขาคงจำน้องทาซานได้เลย
ให้เขานอน
อืม
จะได้เขาตื่น
น้องนวลอย่าเข้าใกล้นะ
อย่าเข้าใกล้
เขามุ่งนอน
แล้วพ่อเจ้าก็ไปตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อืม
แล้วเขาจะอยู่อย่างนี้จนกว่าพ่อจะกลับมาละจ๊ะ
ไม่รู้ว่าเขาน่าจะหายเมาอ่ะ
อืม
ถ้าหายเมาเขาน่าจะตื่นอ่ะ
ใช่
พ่อมาพ่อง่วงนอนมั้ย
นี่เมีย
ม่วงนอน
ใช่พ่อมาแล้ว
นี่เมียอ๋อ
พ่อมาแล้ว
ใช่น้องทาซานบอกพ่อกลิ่นตัวหึงไหม
กินยังไงน้องทาซานลองไปดมดูลองไปกอดพ่อด้วย
จบจบ
กินแล้วพ่อมาแล้ว
อือหือพี่เชนชัดเจนอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
กินแล้ว
กินเหล้า
พ่อมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่กินเหล้ากินเหล้า
อืม ดูดิครับดู
พ่อมึนหัว
เขาจำน้องทาซานได้อยู่หรือมั่ง
เขากินเหล้า
เขาเมาแล้ว
อืม
เขาจะจำไม่ได้
เขาจำไม่ได้หรอ
ใช่ลงมันหมู
อ่ะแล้วทำไมถึงเขามาบ้านอาลุงแฟง
แสดงว่าที่โดนของหรือว่าอะไรเนี่ย ตาลุงแกน่าจะเกี่ยวข้องด้วย
อืม
ไม่งั้นก็แกน่าจะเหมือนแบบคล้ายๆจะมาขโมยอะไรของตาลุงแกหรือเปล่า
ใช่
ตาลุงแกเลยทำของใส่อ่ะ
เขาจะจำไม่ขโมย
อืม
ประมาณนั้นแหละ
กิ่งไม้มันหล่นมาได้ไง
ฝนเพิ่งตกเสร็จมันก็หายไป
พ่อเมาแล้ว
น้องนวลระวังตัวนะ
น้องนวลลองแล้วน้องนวลจะอยู่อย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ข้าก็น่าจะต้องเดินในสวนนี่แหละจ้ะ
ก็รอพ่อกับพี่สาว
ระวังนะอย่าไปอยู่ใกล้เขา
อืม
เป็นสาวเป็นแซ่ ร้อยตกดึกก่อน
ตกดึกเดี๋ยวก็รู้เอง
ใช่ น้องนวลเป็นสาวเป็นแซ่ใกล้เขานะ
จ้ะ
น่าจะเอาน้องวินมาด้วยนะเนี่ย
ใช่
เอามาดูแลน้องนวล
อืม
แต่พี่วินไม่ชอบ
อะไรนะ
พี่วินไม่รู้
พี่วินไม่รู้
พี่วินอะ ไม่รู้อะไรน้องทาซาน
เขาไม่ชอบพี่วินแน่ๆเลย
เขาไม่ชอบพี่วิน
เขาไม่ชอบพี่วี
พี่วินเป็นไรไม่ชอบถึงไมถึงเขาไม่ชอบพี่วิน
พี่วิน พี่วินบ้า
พี่วินบ้า น้องนวลเขาไม่ชอบพี่วินเพราะพี่วินบ้าพี่
อืมจริง
เอฟซีทุกคน
พี่วินไม่เต็ม
แล้วคนนี้นี่ใช่คนที่มาป่วนพ่อข้าวันก่อนไหมจ๊ะ
พอ
ใช่จ้ะ
อ๋อใช่แล้วถ้าตาเองถ้าตา
ใช่
ถ้าตามาใจสนุยนี้
ใช่ถ้าใส่มาบวน
เฮ้ย พ่อ
ลองปลุกพ่อดูเผื่อพ่อจะให้มาแล้วน้องซานลองเรียกดูดู
พ่อนอน พ่อมาแล้ว อยู่นิ่งๆ
เห็นพ่อข้าเล่าให้ฟังว่าน้องดื้อมากเลยจ้ะ
ใช่ใครๆชอบพ่อ พ่อเจ้ามากเลย พ่อ
อืมนี่นะครับ
ตาตาชอบ
ให้น้องซานคุยกับ น้องนวล
ตาตาชอบยิงนวดตาด้วยเขาอะ ตาตาชอบ
ทาซานชอบทาซานบอก
<laughs> ท่านชอบ
ทาซานชอบน้อง
ดึงนวด
ทาซานชอบดึงหนวด
เขาอยู่ไหม
เขาไม่อยู่
อ๋อ ฮัลโหล
เขาเรียกหาตะลุงใหญ่แล้วน้องซานติดใจ
ไม่มีใครกล้าทำกับท่านพ่อข้าแบบนี้เลยมี
จริง
โอ้ตาตาชอบมากเลย
แต่เขาคนเดียวที่กล้าทำ
คล้ายๆเพื่อน
น้องน้องทาซานบอกไกลๆเพื่อน
เพื่อ
หมดอ่ะขนาดฤาษีน้องทาซานยังขี่คอมาแล้ว
<laughs> อืม
และตาลุงนี่ไม่อยากจะนึกอ่ะ
ฮัลโหล
ให้เรียกหาตะลุงแล้วพ่อน้องซานเริ่มตื่นแล้ว เริ่มเริ่ม
เพื่อน เรียกว่าเพื่อนเลยนะ
ลองเข้าไปปลุกรถพ่อน้องซาน
ท่านพ่อของข้าไม่อยู่หรอกจ้า
เอ้ย
ไปไหน
น้ำมูแซกอะวะ
ไปหาของ
ฮะ
ฮะ
แกไม่คุยกันแฟงเลยนะไม่รู้เป็นพ่อสาย
เขาจะตามเปล่า เขาจะนอน ให้เขาเมากัน
นี่แหละทุกคนนะเขาเรียก
การกินเหล้า
สุรานะฮะมันไม่ดีเลย
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยเฮ้ยถอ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 ย มันค้างเว้ยมันค้าง เฮ้ย
เฮ้ยมันข้าง
มันค้างมันไม่ได้เมาเหล้า
มีดถูมีด
มันไม่ได้เมาเหล้าเนี่ย
น้องทาซานกลัวพ่อทำไมเนี่ย
เออเหมือนกับว่า
น้องทาซานหนีไกลกว่าคนอื่นนี่
มันไม่ได้ข้างมันไม่ได้เมาเหล้าหรือว่าผีมันมีโดนวิชาโดนของบ้าไปไหม
ค้างหรือเปล่า เฮ้ยดีนะเมื่อกี้
เกือบ
ดีนะผมหลบทันอะไม่งั้นละเสร็จเลยอะ
ใช่
น้องนวลนี่วิ่งซะไม่มีเบรกเลยอะ
ใช่และนี่เราก็เข้าใกล้ไม่ได้แล้วแฟง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องอยู่ห่างๆ
น้องทาซานพ่อ
ทำไมเขาเป็นแบบนี้จ๊ะ
เป็นไรบ้าง
จะล้ม
ไม่รู้
น่ากลัวจังเลย
ทาซานล้มโอ้ยครั้งนี้วะเนี่ย
ข้าง นี่นะครับน้องซันเอางี้ต้องถอยเดินถอยก่อนดีกว่าแฟง
ไม่ได้เลยเข้าไม่ได้เลยครั้ง
เข้าไม่ได้เลยนะ
น้องนวลพี่ว่าเอง เองออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า
ใช่
ไปกลับบ้าน
แล้วถ้าท่านพ่อของข้ากลับมาแล้วไม่เห็นข้าล่ะจ๊ะ
คือถ้าไม่เห็นน้องนวล อ่าน้องนวลจะอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยหรือว่าน้องนวล น้องนวลอยู่ที่นี่ไม่ปลอดภัยออกไปที่อื่นปลอดภัยกว่า
ใช่
พ่อ
ไปหาพี่อีกบ้านหลังหนึ่งก็ได้
ใช่กลับไปอีกบ้านหลังหนึ่งดีกว่า
พี่ว่าปลอดภัยกว่า
พ่อไม่เต็มแล้ว
พอไม่เต็มแล้ว ไม่รู้พี่ก็ตกใจอ่ะ
ใช่เขาเอามีดไล่ฟันเราด้วย
นี่ มีดขนาดนี้
ใช่แฟง
จะมาไล่ฟัน ดีดีนะผมไปกระโดดทันนะไม่งั้นน่ะรู้เรื่อง
พี่นะ พี่สาว
ทาซานไม่ต้องร้องไห้สิทาซานจะร้องไห้ทำไม
พ่อเป็นเด็กก็ไม่รู้
พี่แฟรงก์ก็ไม่รู้ว่าพ่อเป็นไรพ่อเล่นของหรือเปล่า
อืม โดนของเข้าตัว
ไปโดนของอะไรประมาณเนี้ย
เอาไงดีแฟง
ทาซานไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง เราก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ด้วยตอนนี้
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยครั้ง
ใช่
ไม่ได้เมาเนื้อว่าครั้ง
ข้าง
ไม่ใช่คือเขาอะ กินเหล้าเข้าไปด้วยหน่อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็น่าจะคลั่งด้วยส่วนหนึ่งอะ
ใช่ อันนี้เราเดินทางกลับบ้านก่อนเดี๋ยวพาน้องสารสงสารน้องสารเหลือเกิน
เหนื่อยใจ
พ่อเป็นไรไม่รู้
ไม่เป็นไรทาซานไปอยู่กับพี่แฟรงค์
อืมไปอยู่กับพี่แฟงก่อน
ไม่ต้องคิดมากนะ
ได้
สงสารน้องทาซานเลยนะพี่นะดูพ่อพ่อติดเหล้าไม่ว่าน่าจะไปเล่นของอะไรทุกอย่าง
ใช่ เล่นของอะไรสักอย่าง
พ่อ
หรือว่าของเข้าตัวเขาด้วย
ประมาณนั้นน่ะ
อืม และ น้องนวลนี่จะเอาไงเนี่ย
จะให้ไปอีกบ้านหลังหนึ่งไงน้องนวลจะบอกจะไปอีกบ้านหลังหนึ่ง
ใช่ อืม
นี่ถ้าเป็นดึกๆนี่น้องนวล ถ้ามาแบบนี้นี่ไม่น่ารอดอ่ะน้องนวลปราบแน่นอน
ใช่ ใช่ อันนี้เราเดินทางกลับดีกว่าเนาะ
กลับดีกว่าพี่ทางเดียวอ่ะ
ไป ใช่ต้องพาน้องนวลกลับไปบ้านนู้นก่อนดีกว่า
ไป
ไปไป
เดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านหลังนู้นนะ
ได้จ้ะ
ทาซานอย่าเลยอย่าเข้าไปหาเลยเชื่อพี่แฟรงค์เถอะ
อย่า เดี๋ยวเขามาทำร้ายเรานี่นะครับ
ไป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 
ไปครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน ไป ก็ยังไงก็พี่พี่ เอฟ ซี นะก็ในวันนี้ก็เดี๋ยวผมกับแฟงแล้วก็น้องหลงเอ้ยน้องทาซานกับน้องนวลเนี่ยจะขอพาน้องนวลกลับบ้านอีกหลังหนึ่งก่อนนะยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องฝากพี่พี่ เอฟ ซี ก่อนด้วยนะก็เดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ